ไลน์อัพ 88 Rising บนเวที Coachella 2022 สุดปังตามคาด เทศกาลดนตรี Coachella เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โชว์ในเซต Head in the Clouds ไลน์อัพของค่าย Hybrid อย่าง 88 Rising แต่ละโชว์ล้วนถูกพูดถึงในวงกว้างตามที่แฟน ๆ ได้ตั้งความหวังไว้ ทั้งแรปเปอร์สาวน้อยชาวไทยอย่างมิลลิ ซึ่งเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้ขึ้นเวทีนี้ แถมยังโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงกลางเวที จนสร้างกระแสถกเถียงประเด็นซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาอีกครั้ง และคนอื่นๆ ก็โชว์เต็มที่เอาใจแฟน ๆ เช่นกัน อย่างการถอดเสื้อส่งเหล่าอากาเซ่และแจ็คกี้สู่ขิตของแจ็คสันหวัง การเปิดตัวเพลงใหม่บนโชว์ของอุทดะฮิคารุ Performance แบบไม่ยั้งของบีบี้ Rich Brian Warren Hill และเซอร์ไพรส์จาก CL หลังจบการแสดงเดี่ยวก็มีซานาร่า บอม และมินซี่ ขึ้นเวทีมาร่วมร้องเพลงฮิตของ 2NE1 อย่าง I Am the Best ถือเป็นการ reunion อย่างเป็นทางการในรอบ 6 ปีเลยทีเดียว อีจุนโฮจากวง 2PM ได้สร้างประวัติศาสตร์ในงาน Korea PD Awards ครั้งที่ 34 เมื่อวันที่ 13 เมษายน งาน Korea PD Awards ได้จัดพิธีประจำปี เพื่อให้เกียรติกับผู้อำนวยการสร้างหรือ PD และคนจากวงการบันเทิงที่ได้มีส่วนสำคัญในสังคม และวัฒนธรรมในปีที่ผ่านมา อีจุนโฮนักแสดงจากเรื่อง The Red Sleeve คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมกลับบ้านทำให้เขาเป็นไอดอลที่ผันตัวมาเป็นนักแสดงคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ อีจุนโฮกล่าวว่าครั้งแรกที่รู้ว่าจะได้รับรางวัลนี้ ผมดีใจมากๆ แต่ที่สำคัญที่สุดคือผมได้รับรางวัลนี้จากคนดูของผม มันเป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าได้รับคำชมจากความพยายามทั้งหมดที่ได้ทำมา นอกจากนี้เขายังแสดงความขอบคุณกับทีมงาน และนักแสดงที่คอยให้กำลังใจและเชียร์กันขณะถ่ายทำซึ่งทำให้บรรยากาศดีมากๆ นอกจากนี้ผู้กำกับ The Red Sleeve อย่างจองจีอินยังได้รับรางวัลแดซังสำหรับ PD of the Year อีกด้วย BTS นัดวันพร้อมเตรียมกลับมาพร้อมเพลงใหม่ หลังจากที่แฟนๆ รอกันมานาน BTS ได้ประกาศวันกลับมาแล้ว โดยการโชว์วิดีโอสั้นๆ 12 วินาที หลังจบคอนเสิร์ต BTS Permission to Dance on Stage ที่ลาสเวกัส โดยขึ้นวันที่ 10 มิถุนายน พร้อมข้อความว่า We are bulletproof และตามด้วยโลโก้ของวง เพียงวิดีโอสั้นๆ ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับชาวอาร์มี่ทั่วโลกเป็นอย่างมาก โดย 10 มิถุนายนที่ว่านี้อยู่ในช่วงเวลาที่ BTS มักจัด BTS Festa ซึ่งเป็นงานที่พวกเขาจะมาเจอกับเหล่าอาร์มี่ และวันที่ 13 มิถุนายนนี้ยังเป็นการครบรอบ 9 ปีของการเดบิวต์วงอีกด้วย อย่างไรก็ตามทางต้นสังกัดอย่าง Big Hit Music ยังไม่ได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกลับมาในครั้งนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว น้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ